10 สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีขนาดใหญ่จนน่าเหลือเชื่อ
ยุคไฟลสโตซีน เป็นยุคที่เกิดขึ้นระหว่าง 2.5 ล้านปี จนถึง 11,700 ปีก่อน และมีสัตว์ขนาดใหญ่เกิดขึ้นมากมาย สัตว์หลายชนิดถือเป็นบรรพบุรุษของสัตว์ในยุคปัจจุบัน แต่มีขนาดใหญ่กว่าและแตกต่างไปจากปัจจุบันเล็กน้อย จนในที่สุดก็สูญพันธุ์ไปจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป และถูกล่าโดยมนุษย์ จนพวกเราในยุคปัจจุบันไม่เคยได้เห็นตัวเป็นๆของพวกมันเลย เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าสัตว์ในยุคน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์ปัจจุบัน จะมีสัตว์สายพันธุ์ไหนบ้าง
1.
กวางไอริช กวางยักษ์ไอริชถือเป็นสัตว์สายพันธุ์กวางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยในขณะที่มันยืนสี่ขา มันมีความสูงถึง 2 เมตร และมีความยาวกว้างของเขามากถึง 4 เมตร สามารถพบมันได้ในแถบยุโรป เอเชีย และแอฟริกาเหนือ จนกระทั่งสูญพันธุ์ไปเมื่อ 11,700 ปีก่อน
2. หมียักษ์หน้าสั้น นี่คือหมียักษ์ที่มีความสูงกว่า 3.6 เมตรเมื่อยืนสองขา และมีน้ำหนักกว่า 2 ตัน มันสามารถวิ่งด้วยความเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความแข็งแรงของมันสามารถฆ่า Mammoth ได้เลยทีเดียว พบได้ทางอเมริกาตะวันตก แคนาดา และ阿拉สกา 3. อูฐยักษ์ซีเรีย ฟอสซิลของอูฐยักษ์ซีเรีย ถูกตั้งชื่อตามสถานที่ที่ค้นพบมันในแถบทวีปซีเรียเมื่อปี 2005 โดยมันมีความสูงถึง 3 เมตร ถ้านับจากความสูงถึงไหล่ และสูง 4 เมตร ถ้านับจากความสูงทั้งหมด โดยมันอาศัยอยู่บนโลกนี้ราวๆ 100,000 ปีก่อน 4. สล็อตยักษ์ มันมีความสูงเกือบ 4 เมตรเมื่อยืนสองขา และมีน้ำหนักมากถึง 5 ตัน โดยมันอาศัยอยู่ทางอเมริกาใต้ ด้วยการกินต้นไม้เหมือนกับลูกหลานสล็อตของมัน แต่แตกต่างด้วยขนาดและน้ำหนักเท่านั้น จึงทำให้มันไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ และอาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นหลักเท่านั้น 5. เสือเขี้ยวดาบ มีเสือเขี้ยวดาบหลากหลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ โดยสายพันธุ์เสือเขี้ยวดาบที่ตัวใหญ่ที่สุดอาศัยอยู่ในแถบประเทศบราซิล ถึงแม้ขนาดตัวของมันจะพอๆกับสิงโตในยุคปัจจุบัน แต่สิ่งที่โดดเด่นนั่นก็คือเขี้ยวคู่หน้าของมันยาวถึง 7 นิ้ว และเป็นนักล่าที่โหดสุดๆในช่วงยุคน้ำแข็ง 6. งูยักษ์ไททันโอโบอา งูยักษ์สายพันธุ์ไม่มีพิษที่ถูกพบในแถบอเมริกากลางและเกาะมาดากัสการ์ โดยมันมีความยาวกว่า 13.5-18 เมตร และหนักถึง 2.6 ตัน เรียกได้ว่าเป็นลูกพี่ของงูอนาคอนดาเลยก็คงไม่ผิดเพี้ยน และด้วยแรงรัดอันมหาศาลจึงทำให้สัตว์อย่างจระเข้หรือยูทาแรปเตอร์ยังต้องหลีกหนีเมื่อเจอมัน 7. บีเวอร์ยักษ์ นี่คือสัตว์สายพันธุ์หนูที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ลองนึกภาพถึงบีเวอร์ที่หน้าตาคล้ายหนูแต่มีขนาดยาวถึง 2.2 เมตร น้ำหนัก 90-125 กิโลกรัม รับรองว่าหลอนแน่นอน โดยมันอาศัยอยู่ในแถบอเมริกาเหนือ 8. นกยักษ์เทราทอน นกยักษ์โบราณที่มีความกว้างของปีกถึง 5.8-8.5 เมตร ถ้ามันยืนตามปกติจะมีความสูงไม่ต่างจากมนุษย์ และมีน้ำหนักมากถึง 100 กิโลกรัม ซึ่งนี่คือนกที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่รู้จักมา 9. Megalania สัตว์เลื้อยคลานคล้ายมังกรโคโมโด แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก โดยมันมีความยาวถึง 7.6 เมตร และหนักถึง 2 ตัน สามารถพบมันได้ในทวีปออสเตรเลียและสูญพันธุ์ไปราวๆ 45,000 ถึง 50,000 ปีก่อน 10. Mammoth สัตว์สายพันธุ์ช้างที่โดดเด่นที่สุดในยุคน้ำแข็ง โดย Mammoth มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ที่โด่งดังที่สุดคือ Mammoth ขนยาว โดยขนาดของ Mammoth มีความสูงถึงไหล่ โดยเฉลี่ยราวๆ 4 เมตร และมีน้ำหนักตัวถึง 8 ตัน โดย Mammoth ถือกำเนิดราวๆ 2.6 ล้านปีก่อน และสูญพันธุ์จนหมดสิ้นเมื่อหมดยุคน้ำแข็ง